สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ลุงชาวไร่ก็จะมาทำการต่อท่อน้ำสักนิดหน่อยกับนายช่างใหญ่ของเรานะ <laughs> นายช่างชิคเก้น ดูเป็นไงครับมาตรวจงานเต็มที่เลยครับ <laughs> นายช่างของเราโอเคโอเคเดี๋ยวผมทำงานนะครับนายช่างนายช่างคอยตรวจงานเลยนะครับ โอเคครับโอเคตอนนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงจะเที่ยงแดดก็ร้อนเริ่มมานี่ก็ลุงก็เลยเตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์เรียบร้อย แต่ยังไม่ได้ทากงทากาวนะนี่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 ท่อน้ำที่ลุงจะต่อขึ้นไปกับแทงน้ำมานะโอ้โหโอ้ยมันใส่จังไหนล่ะถุงมือเนี่ยมันใส่จังไหนหรือมันก็ใส่ยากใส่เย็นเลยวะบ่ใส่ดอกไปนอนถ่าดีกว่า โอ้ฝ่าเฮ็ดเด้อฝ่าเฮ็ด โอเคครับลูกพี่ของเราก็ได้ทำการ นอนซะแล้วนะ <laughs> หลับเป็นที่เรียบร้อยนะแหมสมเป็นลูกพี่จริงๆเลย <laughs> ลูกพี่ชิคเก้นหน้ามันไส้จริงๆเลย <laughs> นอนไม่รู้สีรู้สาอะไรเลยเฮ้ย ไอเราสินะลุงชาวไร่ก็ต้องเป็นลูกน้องเขาสินะโอเคครับนี่ลุงก็ทำการตัดเตรียมพื้นที่เคลียร์ยงเคลียร์หญ้าออกนะให้มันดูสว่างสวายสดใสตรานะแต่ข้างหลังนู้นยังเยอะอยู่เลยนะหญ้านะ <laughs> ไม่มีเวลามาทำนะโอเคเนี่ยเนี่ย ดูจากท่อแล้วเราก็ต้องขุดดินอีกสักหน่อยนะเนี่ยเพื่อเปิดพื้นที่ท่อตรงนี้ให้เจอท่อนะแล้วเพื่อใส่สามทางแล้วยิงไปหาถังตรงนู้นนะ <laughs> ที่มีลูกพี่แล้วนอนอยู่นะ <laughs> ลูกพี่ครับลูกพี่ แม่นยัง อ่าลูกพี่ไปนอนบนโต๊ะได้ไหมครับ <laughs> ผมว่าจะย้ายถังมานะครับเพราะว่าผมขุดอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะเตรียมทากงทากาวเนี่ยเดี๋ยวลุงทากาวเสร็จเรียบร้อยเหลือแต่สามทางแล้วนะต้องรอไปปิดกล็อกละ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 น้ำก่อนนะนะ <laughs> นี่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 ลุงจะเข้าไปดูใกล้ๆเลยนะเนี่ยเนี่ยเขาเรียกลูกลอยอัตโน มัตินะนะ <laughs> นี่นี่นี่ลูกลอยอันเก่านะของลุงนะเออใช้การได้อยู่นะแต่ลุงจะเปลี่ยนใหม่นะส่วนเนี่ยลูกพี่ของลุงเองนะ <laughs> ลูกน้องทำจะจะเสร็จอยู่แล้วเนี่ย <laughs> นอนได้นอนดีจริงๆมันไส้ลูกพี่ โอเคโอเคเนี่ยลุงทำการเนี่ย ปิดน้ำแล้วก็มาต่อกงต่อกาวกับสามทางเรียบร้อยนะ พี่ครับลูกพี่ลูกพี่ อแม่นยัง อ่ะลูกพี่ไปดูงานหน่อยสิครับผมต่อกงต่อกระ เสร็จแล้วครับลูกพี่ พี่ไปดูความเรียบร้อยหน่อยสิครับ ลูกพี่ ลูกพี่ โอ้ยที่มันกวน ลูกพี่ก็ไปดูหน่อยสิครับแล้วผมต่อเสร็จแล้วแล้วเนี่ยนะเฮ้ยมันก็เฮ็ดให้มันแล้วหรือเป็นอย่างนี้นี่นี่เฮ้ยมาถามหนูถามอย่างนู้น คนสินอนนี่ลูกพี่ลูกพี่ครับ ลูกพี่โอ้โห ไปดูสักหน่อยลูกพี่ นี่นี่ผมต่อกงต่อกาวนี่มันถูกหรือเปล่าเนี่ยทำอย่างงงอย่างเงี้ยเนี่ย นี่ระหว่างที่รอกาวแห้งนี่ลูกพี่ หลับอีก ว้าย โอเค ระหว่างที่ไปลุงก็ได้ทำการไปเปิดน้ำเรียบร้อยนะแต่ทำไมมันไหลค่อยอย่างนี้เนี่ย <laughs> แต่เมื่อไหร่มันจะเต็มเนี่ย <laughs> ทำไมน้ำมันไหลค่อยเลย เป็นเพราะอะไรลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ครับลูกพี่ลูกพี่ดูผมงานผมหน่อยครับผมต่อเสร็จเรียบร้อยน้ำไหลดีก็แต่มันไหลค่อยไปเลยครับลูกพี่ลูกพี่ เฮ้ยจีแมนกวนเลย เฮ้ย มามันมีอย่างอย่างนี้มันปัญหามันมีอย่างไงนะฮะ อีสร้อยเท้าเลยนี่สร้อยเท้าอะไรใช่ไหมนี่มันมีอีหยังปัญหานี่ฮะ ใส่ใส่ใส่อุ้ยจะแม่นปลุกมาเบิ้งนี่ เดี๋ยวสิให้เบิ้งให้บ่ มันเป็นหยังเกาะ น้ำมันไหลค่อยครับลูกพี่ใส่เบิ้งเบิ้งโอ้ยซ้ำนั่นนะบ่เห็นบ่แหกตาบ้างวะ น้ำอยู่แท่งน้ำแล้วมันไหลอยู่นั่นน่ะ ก็ไปปิดแท่งน้ำก็ติล่ะ โอเคครับโอเคครับลูกพี่เดี๋ยวผมจะลองไปปิดดูนะครับ <laughs> ลูกพี่เราศูนย์จะนอนครับจะนอนครับลูกพี่ <laughs> โอ้ยรบกวนก็ไม่ได้ <laughs> นี่เราทำตามที่ลูกพี่เราบอกน้ำก็พุ่งกัน พุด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  <laughs> เออน้ำไหลเต็มที่ เป็นอัตโนมัติไปแล้วครับลูกพี่ครับน้ำไหลแรงแล้วลูกพี่เออเออเออ เคลียร์ของพื้นที่เรียบร้อยนะโอเคโอเคเดี๋ยวลูกพี่จะนอนต่อจักหน่อยนะ เคลียร์ให้เรียบร้อยถาน้ำเต็มกันนะเก็บของกลับบ้านเฮาโอเค นี่ครับน้ำก็ได้เต็ม ตามที่เราต้องการแล้วนะลูกลอยอัตโนมัติก็ได้ทำการปิดน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะลูกพี่โอเคโอเค งานเฮาเสร็จแล้วเมื่อนี้ว้า <laughs> เรียบร้อยเลยแบบโอ้ยเมื่อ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 ยโอ้ยเสียพลังงานไปหลายได้เมื่อนี้โอเคโอเคเตรียมเก็บกงเก็บของเฮานี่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  ลุงเอาฝามาปิดไปที่เรียบร้อยกันฟงกันฝุ่นแล้วนะถ้าใครถามว่าฝาทำไมมันใหญ่กว่าถังเล็กกันนะ <laughs> ลุงทำฝาเล็กหายนะ <laughs> ก็เลยเอาฝาใหญ่มาแทนนี่นี่นี่เดินท่อเดินสายยางมาที่เรียบร้อยเนี่ยเตรียมตัวจะทำอะไรเนี่ยไม่รู้ไม่บอก <laughs> <laughs> ลูกพี่กลับบ้านได้แล้วครับผมเก็บของเรียบร้อยแล้วโอเคโอเค โอ้เมื่อยเหลือเกินมานี่ ปะปะเดี๋ยวลูกพี่พาไปดื่มน้ำจุกรู